ผู้พาผู้ขับรถพามา
เจ้ผู้ใดก่อนนี่เจ้หยังก่อนนี่
อันนี้บ่
อ่อนอยู่
อันนี้ไอออน
เจ้อ่อนบ่นี่โอ้ยเพิ่นมาเพิ่นมา
อันนี้ก็เซียนคือกันนี่เซียนเก่ง
เส้นหลัก
เซียนเก่งเซียนล็อก
เส้นเก่งบ่เป็นพ่อบ่เส้นเก่ง
ลูกแห่งเก่งคักตัดอย่างเดียวบ่
เป็นไงค่ะ
โอ้ยก็อยู่สิละเฮ็ดเวียกบ่ทันแล้วอยู่นี่จักเฮ็ดอีหยังเป็นหยังมุนอุ้ยปุ้ยอยู่ว่าพี่น้องมาหากับฟ้าวลูกมาโลด
อ่า
เอาพากันมาหยังเมื่อไหร่แท้จ้า
ไว้มาหาตัวดีน้ำเนี่ยแล้วมาเยี่ยมพ่อ
เอานางนั่นเนี่ยเป็นหยังล่ะพ่อใหญ่อุทิศ
เอาสั่นเอาหยังมาสั่นเอาสั่นเอาหยังมาจากใกล้ๆกันมันจะอุ่นสั่นเฮา
คืออยู่ดอก
อากาศหนาวเนาะ
ให้ผู้สาวนางน้ำแน่โอ
คืออยู่คืออยู่
เออนั่งก็ได้
้ยอย่าแพงขิงหลายเบิ่งเฮ็ดเวียกพากันเฮ็ดเวียกจักหยังเป็นหยังเด้อจ้าท่านผู้ชมเด้
เนื้อย่างค่ะ
อสวัสดีเด้อจ้า
อ่าสวัสดีสวัสดีคือกัน
พี่น้องมาหา
เอาแม่เทียนมาหยังมาเอาเนื้อย่างบ่มื้อนี้
มาซื้อเนื้อย่าง
ให้แม่เทียน
เอาจักโลเอาจักโล
เอาห้วยหลายโลอยู่เด้
โอ้ยมันบ่ทันได้แล้วอยู่ดิเดี๋ยวนี้
อ๋อจ้าบ่แล้วเป็นหยังถาได้
เดี๋ยวทาได้เด้อทาเด้อทาถ้าจะนั่งทาจักข้าว
ว่าแม่นถึกเลขหลายบ่ซื้อเน้นย่างไปเลี้ยงฉลอง
แม่น
ถึงเลขหลายหมู่เนาะ
ถือจังได๋เพิ่นบ่ซื้อเลข
บ่ซื้อเลขติ
อ่า ซื้อเป็นเลี้ยงแขก
เลี้ยงแขก
แม่เทียนเรามักทำบุญจ้ะอันเทียนเรามาสั่งเทื่อละ10โลไปวัดไปหยังสิแม่จ้ะไปเทศแน
แม่น
เทื่อละ5โล 10 โล
่ ที่ลาจ้ะลูกค้าประจำเพิ่น
ฮัลโหล อีจ้อยกูขอสี่เนี่ย3 กิโลเนื้อย่าง <laughs> ลงตากิดลงตากิด
เสียอยู่
หลวงพ่อก็โทรมาสั่งอยู่
ลง บ่สั่งไม่เทียนมันก็สิมาเอาไปจังซี่นะ
อืม
เป็นคนมักเพิ่นคนมักเฮ็ดบุญจังซี่นะ
แต่เฮามีบ่มีบ่รู้
หลวงตาเราเป็นจังซั่นล่ะเรามัก
หมู่บ้านหมู่กว่านี้อีจ้อยว่าซั่นแม่นอิหยังล่ะหลวงตาติงหาผู้ใดน้อคือเธอมาแต่โลดแต่ หลวงตาเบิดโอวัลตินกินแล้วเด้อ
พัดคนจนก็บ่มีรูดเด้อที่
เบิ่งหน้าตาแม่เทียนเฮาเด้อจ้ะสวยเราสวยอันแม่เทียนอายุเท่าใดแล้วจ้ะ
แม่น
โอ้ยอย่าว่าตัวไว้ตัวเลขอย่า
60เนาะ
บ่น่ะ
ว่าเนาะ
อย่าถามอย่าถามอายุ
60 เบิ่งนะจ้ะเบิ่งใส่กับพ่ออุทิศพ่ออุทิศเท่าใดแล้วจ้า
อย่าถามอายุเด้อ
51
นี่พ่ออุทิศซ้ำว่า70แล้วเนี่ยแม่เทียนซ้ำว่า 45เนาะจ้ะเนาะเบิ่งหน้าตาเราใส่กันเด้อจ้ะเด้อแต่แม่พิมพ์ซ้ำ15
ว้ายคือว่าจังซั่นบาดนี้ 15เว้ากลับคืน
บอกกับคือพ่ออุทิศมา
กระสร้างกระสร้างมัน กระสร้างมันแต่ข่อยเป็นร้านข่อยยังเข่าก็เล่าเนาะ
จ้า มา
ข้าวนี่ต้องเป็นโคก
เอออันนี้แห่งร้านนี่นี่
จ้ามื้อนี้ก็สวนเสียเฮฮาเนาะจ้ะเนาะพี่น้องมาเยี่ยมมายามเฮา
เออ มา เพิ่นว่าเล่น
เว้าคุย
จ้า
น้ำ
กันก่อนค่อยได้เอาตัวดี
จ้า ก็ดีใจอยู่ดอกเพิ่นมาเยี่ยมฮอดเฮือนเฮาว่าสิไปหาเพิ่นก็บ่ได้ไปหาแม่นบ่อุทิศ
ว่าสิไปหาก็บ่มีเวลา
เจ้าคุณยากเนาะค่ะ
ข้าแต่หยาเบิ่งแน่ใส่สุดเบิ่งจักหยังอุยุอา
เบิ่งโลดเบิ่งสุดทำงานโลด
สุดทำงานเลยบ่ทันได้หอก็ตื่นนอนคือกันนี่มาเด้อ
ญาละอายเพิ่น แม่เทียนเฮ็ดจังไดก็สวยดอกเราสวยตลอด
บ่ทันได้ฮอดแต่ง
นาบ่ล่างก็งาม
หน้าบ่ล้างก็งาม
ว่าสิหาบ่ล่ะเพิ่นตัวสันมื้อหน้า
บ่ทำงานอีหลีเด้ล่ะ
เมื่อหนามันก็ต้องล่าง
หน้าเรานี่เนียนอยู่ตลอดอยู่แล้วเนาะ
แต่ว่า
เอาเป็นแดงงวดเมื่อกี้นี่
งวดเมื่อกี้นี่ก็ ว่าได้ซื้อปลาทูนั่นล่ะงวดบางนึงหั่นน่ะ
นะเขาบ่ได้ซื้อประตูหลายปานใดพอซื้อประตูซื้อประตู
เพิ่นปลาทู จักเข่งสองเข่งนี่ล่ะ
ซื้อคู่งวดเด้อค่ะ
ประตูเรา
โอ้ยเว้าเพิ่นคนมัก
มันมักเนาะ
คนมักเล่นจ้าเล่นมาตลอดล่ะ
แนวนี้คนเล่น เล่นจนอัน
ถือกตลอดคือกันถือกน้อยถือก
จนเขาเจ้าซาล่ะไปนี่
รวยถือจน
หลาย
จนเขาเจ้าซาล่ะ
รวย
ถือจนด้วยเนาะ
ฝากถามแม่เทียนถาม
ได้ยินข่าวว่า
ด้วยตัวคนละรถเล่า3-4
แม่เทียนเฮาโลด
คันของตัวเรื่องละตาของ
ได้ยินข่าวถือจนรวยแต่ว่าบ่ทันมากินจักเที่ย
ก็ทำงานไปนำจ้า
โอ้ยมา
น้องก็บ่ว่างอยู่เฮียนจักเทื่อเนาะ
คันมาก็มาเวลาอันอยู่บ้านเนี่ยมาเวลาบ่อยู่บ้านมันก็บ่เห็นหยังจังได๋ล่ะเนาะ
วันอาทิตย์นั่น
ขนาดอยู่บ้านเดียวกันเด้
ขนาดอยู่บ้านเดียวกัน
วันอาทิตย์ก็อยู่บ้านอยู่แต่พี่น้องก็บ่ค่อยมาดอก
เพิ่นก็ยามนั้นเพิ่นก็นอนแม่นบ่ยามเฮานั่นเพิ่นก็ผัดไปจังซี่นะมันเลยบ่พ้อ
มันกลับ
บ่
กันเนาะ
กันมันกลับกัน
จบเวลากันจักเทื่อแม่จ้ะ
อยู่ว่าสิมาก็ยังยาก
สองเฒ่าก็ ยากหลายจักหยังเป็นหยังแต่ละมื้อ นี่ได้มีโอกาสได้เฮ็ดคลิปอันให้ท่านผู้ชมเบิ่งได้เนาะพออุทิศเนาะ
เนาะ
นี่ล่ะ ก็ได้หลายตอนแล้วเด้อจ้ะฝากเด้อจ้ะเด้อช่องน้อยๆพออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชคจ้า
เอาน้อยๆพ่ออุทิศ
อ่า
ฝากไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามพออุทิศน่ะฟังแม่เทียนเฮาเว้าเด้อจ้ะเราเป็นลูกค้าแม่พิมพ์ตลอดเนาะจ้ะเนาะตั้งแต่น้องขายของใหม่ๆพุ่นน่ะตั้งแต่ขายของ
น้ำจิ้มก็แซ่บรสเด็ดเด้อน้ำจิ้ม อ่า น้ำจิ้มรสเด็ด
โตก็
ใหม่ๆน่ะ
12 ปี
พุ่นล่ะเนาะ
สำหรับพออุทิศนั่นเฒ่าหลายแล้ว
ไปบ่ ขึ้นรถลงรถยากขึ้นรถลงรถยากลงรถยากครับ
เฒ่าหลายแล้ว อันผมก็จนว่าเหลี่ยมหมดแล้วจ้ะ
ยังกี่เท่าไปอีกอยู่
ยังสิเฒ่าไปทางไหนอยู่ติ
อ่า
แต่ว่าคันถูกเลขหลายๆก็
โอ้ย บ่เฒ่าปานใด
บ่เฒ่า
สิเศร้า
บ่เท่า
บ่เฒ่าปานใด
ขายซะดอกเมีย
ว่ามันจะเศร้าเท่า
เงินสิเฒ่าเฒ่า
เศร้าแล้วเนาะ
แต่ว่าคันมีผู้ซื้ออยู่ก็บ่เศร้า
บ่เศร้าแล
มีผู้ซื้ออยู่ก็บ่เศร้า
้วครูเขาเจ้า
โอ้ยก็ขายไปดันละ
สิถามหาล่ะเนาะ
อืม
ลูกค้านี่ละจมคัน
ช่วงนี้เราได้ขายดีย่ำหนาว
บ่ไปจมจ้ะ
แม่นนั่งกินฮ้อนๆมื้อคืนนี่พากันมากับตุหมดอ้ายน้องสองคนไป
นั่งกินปิ้งไฟ
ไปว่าซั่นเด้เฮาไปกินทางเขตบ้านเฮานี่บ้านหนองหลวงเพิ่นว่า4 ทุ่มกว่าเขาก็ปิดตัว
เปิดเลย
ยังไม่ได้ไปกินไก่ตี
มาเฮียนมากินข้าวเย็น อย่าจื้อ
ว่ามือนึงมีเฟซนะมันไปรักกินกุ้งมันบ่เงี้ยเลยมันบ่ชิมบ่แซ่บเลยแล้วมันไปกินกุ้งสอง
มื้อก่อนนี่
เออ
เฮียนตุหมด มาได้ที่สอง เนาะ
ได้ยินเสียงอยู่ แจ้ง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 อยู่เสียง
นอนนี่ล่ะเพิ่นมาถาม
ขายดีอยู่
มาถามนี่ล่ะ
อยู่กับเปิด
หมู่ไปหาหมู่ไปถ่ายคลิปอยู่อันนั้น
อยู่กับเปิดเบิ่งจังซี่ล่ะจ้ะนี่เฮียนแม่พิมพ์ของอุทิศเปิดใจโทรทัศน์เบิ่งเลยเนาะพออุทิศเนาะ
ขายดีบ่จ้าขายดีอยู่มันก็พอได้ขายแล้วเนาะขายบ่ขายก็จนรวยแล้วเนาะทั้งถือเลข
จ้ะ เปิดใจช่องเลย จ้าสมพรปากให้เด้อจ้ะเด้
เพิ่นถือเลขกับข้างงวดนี้ก็ถืออีกโอ้
อ้อ
อ
ได้รถเป็นคันสองคันเว้ย
พอได้กินได้ทานนี่ล่ะจ้า
อืม แม่นเฮาก็ว่า
ต้อง
ถือเลขแล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดบุญเด้อค่ะ
จังซั่นล่ะ
จ้า
มักเด้อเฮ็ดบุญนี่มัก
พอได้กินได้ทานเฮ็ดมากบ่มากนี่มื้อเช้ามาขอแล้วประธานกรรมการ
ขอก็ขอแต่จะบ่ได้ว่าเด้อ
ขอก็ให้ตัว
ว่า แต่ผู้ใดเขามาหาน้องนุ่งบ่ได้ปฏิเสธจ้ะคันว่าให้น้องนุ่งไปหามันบ่ว่างจ้ะคือแม่เทียนเห็นนี่ล่ะ
อืม เพราะว่าเฮาอัน
เต็มใจเบิดจ้ะ
สาธุให้ได้เงินได้ทองให้มีโชคมีลาภพอได้กินได้ทานแม่นบ่
จ้า
นั่นล่ะว่าจังซั่นล่ะ
คือหน้าคือกันเฮาเฮ็ดแม่นบ่
เป็นจังซั่นล่ะจ้ะ
มื้อเช้านี่หลวงพ่อโกไปพอดี
ล่ะ
ไปขอพอดีคุยกับแต้ม
จ้ะ
เราก็ต้องได้รับเป็นประธานกรรมการ
พอดีเขาโทรมาพอดีพี่เขา
จ้ะบ่ยากดอกจ้ะมาหา
จัง
ก็รับ
โลด
ว่าอั่นบ่ให้ถือหลายๆนี่แม่ข่อยว่าจังซี่ข่อยภาวนาไว้เด้อแม่เทียนสิเว้าสู่ฟัง
อืม อืม
ภาวนาข่อยไปวัดพุ่นข่อยก็ภาวนาบ้านเฮานี่ข่อยภาวนาบ้านเฮานี่
วัดป่าบ้านเฮานี่อ่า
คันข่อยถือเลขหลายข่อยสิเป็นกกตั้งเฮ็ดไอ้ เฮ็ดประตูโขง
แม่นอยู่
ขอยสิเป็นกกคอยปะ
ประตูโค้งทางหน้านี่เนาะ
คอยภาวนาไว้ให้คนถือ
วัดป่าเฮานี่จ้ะ
เฮาก็สิไปนำ
หลายๆ
เว้าไว้แต่โดนแล้วได้แม่เทียนพากันเว้า
ขอยสิเป็นกก คือจัก
ไปนำแต่ว่าบ่
ไว้
จ้ะ
ไปหลายไปซ้ำเฮา
แม
จะมา
มี
่น
สมมติว่าไม่เที่ยเนาะคือยังถือหลายๆก็สิตั้งกกให้จัก50,000หรือ100,000จังซี่นะ
เออ
เว้ากันกับพ่อลุงสนอยู่จ้ะ
เว้ากัน
อ่า
บ้านนี้เฮาก็เฮ็ดกับพ่อลุงสิซอยกันมาจังซี่นะเว้ากันไว้
แม่นเฮาก็ซอยกันมันก็พอได้อยู่ดอก
คืออันนี้ภาวนาไว้ คันเฮามีโชคตลอดตอนนี้ไปหาสงกรานต์ก็สิบ่ได้อยู่บ่
แม่น
โอ้ยถ้าถือคู่หวยมันก็บ่ว่างแล้ว
ก็ได้แล้วเนาะ
กันนาลานาลานาลา
พากันเว้าไว้แล้วจ้ะตั้งจิตไว้แล้ว
เว้าไว้ดิเว้าสองคนผัวเมียนี่ดิ
อ่า
กับปรึกษาพ่อลุงสน
สองคนผัวเมีย
สิซอย
นำ
ปรึกษา
อยู่
พ่อลุงกีอานำว่า
พ่อลุงไว้ ว่า
นี่ล่ะเพิ่นก็เห็นดีนำจ้ะเดี๋ยวอาจสิพาตั้งโกกแต่ว่าก็ให้มีผู้มาค้ำเฮานี่เนาะจ้ะเนาะ
แม่น คือกฐินแหมบางหนึงหั่นเฮาบ่ได้มาออกมาเฮาบ่ได้ออกมาหา
แม่น จ้ะ
แต่ว่าหมู่เฮาซุ่มอยู่ทางนอกเมืองนอกสิงคโปร์กับปูเขาก็ซอยมา เฮาก็เฮ็ดวัดบ้านวัดป่าเนาะ วัดละกอง
อั
กองในบ้านก็ให้
นมื้อนี้มาอันใดก่อนมื้อนี้
มาถามตัวดีค่ะ
โอ้มะขามตัวดี
มาถามตัวดี
ว่าได้อันพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ได้ยัง
มันแมนบ่ล่ะหึ
นั่นแม่นบ่ล่ะ
มันแมนบ่ล่ะ
อันพ่ออาทิตย์ก็แม่พิมพ์ก็จะถามแม่เกดขึ้นคือกันว่าแม่เกดได้ตัวใดเนาะจ้ะ ก็ให้มาบอกใส่กันเด้อจ้ะเด้อให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้เบิ่งนำกันเนาะพ่ออาทิตย์เนาะ
ว่าจังซั่นล่ะก็
พ่ออันบัดหามีโชคมี
พออาทิตย์กับฝันละล่ะพออาทิตย์กับ
สิฟัง
ลาภนำ
ฝันละล่ะ
นำเด้อสิฟังนำ
กัน จ้าให้แม่เทียนเพิ่นมาฟังนำ
พออาทิตย์กับฝันแล้ว แต่ว่าก็สิเขียนให้เด้อผิดถือจะว่าให้กันเด้อคันผิดถือกัน
เป็นแนวทางค่ะ
มันเป็นแนวทางกันผิดถือจะว่าให้กัน
เอาไว้พิจารณา
เดี๋ยวพออาทิตย์สิเขียนให้เด้อมันบ่มีหลายตัวดอกเลือกมีตัวเดียวมีตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
เอาคักๆเด้อพ่ออุทิศเอาคักๆเด้อ
นั่นล่ะโยนใส่โลด
วันที่เท่าไหร่ก็มันสิออกวันที่เท่าไหร่ก็เนี่ย
จ้าช่องแม่เกดเด้อเพิ่นมาสัมภาษณ์เฮามื้อนี้
16 เนาะ
16 ธันวา
10 1 6
ช่องแม่เกดคนสวยเด้อจ้าเด้อมาสัมภาษณ์พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์
ก 63
ขายดีอยู่
แม่เทียนเราหูจักดีเนาะจ้ะเราหูจักน้องนุ่งมาแต่น้อยๆหัวซ้ำบักแข้งแล้วอุดหนุนกันตลอดจ้ะ แมงวันมาอีกแล้วพ่ออุทิศเขียนเลขยามใดแมงวันมาตลอดนี่แน่ล่ะบ่ไล่ดอก
บ่ไรแล้วมาเกาะแม่เขาเถอะ
นางอยู่ก็บ่มีแมงวันมาบัดอันเขียนเลขน่ะแม่นโลด
ข้ามมาโหลดเตีย
นี่ล่ะมีเท่านี้ล่ะเรียกพออุทิศก็ได้มีเท่านี้ล่ะ
เลขตัวเดียวแต่
เบิ่งเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ตัวเดียวครับตัวเดียวครับ
เฮานั่นกันเนาะ
เลขตัวเดียวโอ้ยแต่มัน
นี่แหละครับนี่ตัวเดียวครับ
เบิ่งเอาเด้อค่ะ
มักบ่จ้าแม่เกดมักนำบ่
มักบ่มักบ่มัก ท่านผู้ชมกับเบิ้งเอาเด้อครับ
โอ้มักอยู่เด้เนาะ
ท่านผู้ชมก็
เด้อ
74นี่สวย
เบิ่งนะจ้าจ้า
งามอยู่งามอยู่
เบิ่งนำกันเนาะจ้าเนาะ
กะพออุทิศกับบ่ดันพออุทิศจัดเบิดไปหาบนึงและล่ะ
ยายเทียนก็สินำอยู่เนาะ
เหมือนหาบหนึ่งเหรอเด้อ
ข้างนี้บ่ทันได้ซื้อจักหาว่าจะซื้อ
เออ
จ้า
มื้อคืนฝัน
เบิ่งนำกันเนาะจ้าเนาะเราก็
0774 เนาะ
ฝันว่าจั่งใด
เว้าตัวเดียวนี่ล่ะ
ฮะ
ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าเจ้ามือเลขบอกซื้อเลข02
อ้าว
จำมือเลขออกซื้อเลข02
เอามันสูงคือกันได้เนาะ
จ้า
เจ้ามือเลขบอกนี่เลขล็อกเขามากเอาอยู่บอกว่าซั่น
0207
เดี๋ยวเบิ่งเห็นแต่02ห่วย
นี่ล่ะมีซ้ำนี่ล่ะเด้พออุทิศก็ได้บ่มีหลายตัวดอก
บานนี้ของแม่เกดตัวใดจ้าอันเขียนให้แน่เด้อจ้าเด้อเพราะท่านผู้ชม
อืม
มาเขียนเลขแม่เกดตัวใด
เพิ่นได้เบิ่งนำกันจ้า
ได้แม่เกดก็ใส่แม่เกดพอตัว
นี่เพิ่นมาฮอดเฮือนฮอดซ่าน
เอาแม่เกดเบ้าไปเพิ่
ลงเนาะ
ว่า
นอันนี้เพิ่นตัวแทน
แม่นบ่
เดี๋ยวเพิ่นจะลงให้ดอก
เพิ่นมาเพิ่นสิ อันส่งมาตรหาเพิ่นยังบ่มี
ลงมาเฮาจังสิเห็นแม่นบ่
แต่ว่าก็ได้ยินเพิ่นเว้าแว่วๆก็อยากสิให้เขียนอยู่ดอกเพราะว่าแว่วๆอยู่นั่นน่ะเพิ่นได้บอก กันฟังยังจ้ะ
มีแต่เลขยาเพิ่นเนาะ
บ่ได้บอกเลยแม่นบ่
มีแต่เลขอัน
มีแต่เลขยาเพิ่น
ยาเพิ่น
เลขยาเพิ่นตัวใดเขียนให้แน่จ้ะเขียนให้
สิเขียนเตี้ย
เลขยาบ่
แน่เพราะ
เอาเขียนเขียนยาอ่อน
โอ้ย
ว่า
เจ้าเขียนยาอ่อนเอา
เอาแม่อ่อนเขียนเลยเพราะว่า
เจ้าก็เขียนเอาตัว
บ่แมนบ่แมนเพิ่นมาบ่แมนเพิ่นมา
เพิ่นได้มาแล้วนะ
04
ทั้งคุณ
อันนี้ของแม่ขวัญเนาะจ้ะเนาะยาแม่เกดเฮาเขียนเลยแม่อ่อนเขียน
50 หรือ 50
แต่ว่าเลขที่มา
เลยเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเบิ่งน้ำกันเนาะจ้ะเนาะ
50 40จำได้แค่นี้
50
จ้ะ
40
40
จ้ะ
50
บนล่างมันมาตัวเดียวกัน
เออเลขยา
จ้ะ
เออนี่
เพิ่นว่า
อันนี้เลขของ
ของ
เสร็จแล้วเลข
แม่ขวัญเนาะ
แม่ขวัญ
ยาเพิ่น
จ้ะเนาะ
ค่ะ
อ๋อมาทาย
เขียนวันที่
เออ
บัดนี้เขียน
น้ำจ้ะเขียนวันที่
อันนี้เลขแม่ยาเพิ่น
วันที่เขียนวันที่พศพร้อม
เลขแม่ขวัญเขียนน้ำจ้ะเลขแม่ขวัญแม่เกียรติเล่ามาฝากแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ
เลขยาเพิ่นเลข
แสดง
จ้าเนี่ยเลขแม่
ยาแม่เกด
ยา
ขวัญ
อันสามตัวจำบ่ได้ค่ะ
จ้ะเลขแม่ขวัญเนาะ
จำได้แค่นี้
มันกับอันเข้าทางเดียวกัน
อืมกับเลขตัว
เลขกับเข้า
คือเก่าแต่มันโต
เดียวกัน
กัน
เดียวกัน
อืม
อันท่านผู้ชมว่าเอาเลขคือมีแต่ตัวเก่าแท้
นี่คือ <laughs>
จ้ะจังได๋ก็ใส่วิจารณญาณเอาเนาะจ้ะเนาะถือบ่ถือก็อย่าว่าให้กันเด้อจ้ะเด้ออันเป็นแนวทางให้เบิ่งซื่อๆดอกจ้า
ค่ะ ไปเป็นแนวทาง
074 มันก็
จ้า
อืมก็เลข
มันตีกลับมันก็ได้ตัวเดียวกัน
แม่นจ้ะอันเฮาก็แล้วแต่มักคันเฮามักเฮาก็จัดเลยคันบ่มักก็ซื้อไว้นิดๆหน่อยๆก็พอจ้ะ
แต่อันผู้ให้มานี่จัดหนักแล้วเดิแม่นบ่ค่ะ
จ้า
จัดหนักแล้วเด้น่ะ
จัดแล้วจัดแล้วบ่ได้
จัดแล้วเพิ่นจัดแล้วค่ะ
เพราะที่เราบ่ได้ลำไรนำผู้ใดดอกจ้ะคัน
บ่
เราเอาตัวเดียว
บ่นั่นก็บ่ได้
จ้า
โป๊กๆเลยเตี้ย
โปกโปกอย่างเดียว
คันถือก็คือถือคันบ่ถือ
ถ้าถือก็ได้หลาย
จ้ะคันบ่ถือก็
เมื่อได้รถเป็นขั้น
หงอยเหงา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 ตอกซอกตอกซอก
เลขอัน
ขั้นถือได้รถเป็นขั้น
จังซี่ล่ะคันบ่ถือแม่นจ้ะ
บ่มีว่าบ่ถือใหญ่
เฮาบ่เหงาได้เห็นเราถือซุงวด
ถ้าถือคู่งวด
บ่มี
ตลอด
เด้ค่ะ
ว่าบ่ถือ
เป็นบ่
อืมแต่ว่า
เลข
พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์นี่ถูกคู่งวดค่ะ
นอกจากจะเป็นตัวนักตัวเบาได้หน่อยได้
จ้ะ ได้
แล้วมันนึงก็ได้
หลาย
น้อยได้หลาย
ล่างได้บนคือเก่า
เจ้
ถือคือเก่าเลขจังได๋ก็ถือ
เมื่อกี้นี่ก็ถือ94แม่นบ่ค่ะ
ครับ
แม่นจ้ะทั้งล่างทั้ง
เอาได้ 840มาเมื่อกี้นี่840เขาก็ซื้อ940
9484 เนาะ
40มันออกแล้วเขาก็ตัดออกก็ซื้อ9484เนี่ย
น่ะมันก็ได้จังซั่นเพราะว่าเฮาเคยซื้อเฮา
แมงวันมาอีกแล้วแมงวันมาอีกแล้ว
บ่เฮียนข่อยบ่มีแมงวันมีแมง
รู้จักเนาะ
อืม
วันเจ้าเบิ่งโลด
จับให้แน่จ้าจับให้แน่เด้อ
แม่มันมาตอม
บ่เจ้าเบิ่งละเอียดละเฮียนข่อยบ่
จ้าเด้ อ
นั่นเด้ตอมล่ะ
มีแมงวันนั่นล่ะมัน
จับให้
เจ้
สิไปจับฮอดตัวเลขพุ่นเด้
แน่เด้อจ้าอันตัวใดจะออกเจ้าที่เจ้าทางสาธุเด้อจ้าเด้
เจ้าเบิ่งโลดคันสิออกสิจับ
อคันสิออกอีหลีก็ มาจับ
อืม
ตัวเลขเลย
ให้อันพระอุทิศกับแม่พิมพ์ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
อ๋อ
อืมตี
แน่เด้อจ้า
คันบ่ออกนี่บ่จับ
บ่จับ
แม่นบ่
เฮียนบ่มีแมงวันนี่เอา
แต่ว่าส่วนมากแมงวันก็บ่หลายได้ยามหนาว
เนาะ
จ้ะเดี๋ยวถ้าเปิดของพระอุทิศให้เพิ่นบ่จับของแม่ขวัญ
บ่ค่อยมีแมงวันได้ยามหนาว อืม
เบิ่งของอันพระอุทิศเด้อจ้ะว่า พระอุทิศเพิ่นให้จับเจ้า
คือเพิ่นว่านั่นล่ะค่ะ
จ้ามากกะจัดเลยเด้อจ้าเด้อคันบ่ถือก็อย่าเว้าให้กันเนาะจ้าเนาะ แล้วแต่บุญเฮาบุญน้อยบุญหลายจ้า
แต่อันผู้วันพ่ออุทิศนี่เพิ่นถือคู่งวดเด้อค่ะ
จ้า
ถือบ่ถือก็มาเบิ่งเฮียนเอามาเบิ่งหม่องไหนมันเหลี่ยมบ่เหลี่ยม
โอ้ยรถเพิ่นก็หลายคัน
<laughs> เหลี่ยมฮอดหัวล้านพุ่นล่ะ
หัวล้านกระเดียมติ
อันนี้
ล้านมั่งล้านมีเด้
จ้า
ล้านเป็นเศรษฐีเขายังว่าอยู่เนาะเพลง
เขาเจ้าว่าสิไปโกนผมก็พออุทิศก่อนนะจังสิรวยก็พออุทิศเขาเจ้าว่า
จะสิรวยเด้อ
กดติดตามไว้เด้อค่ะ
ตลาดนัด
ร้านมั่งร้านมี
ช่องอัน หยังก็ช่องแม่อัน
ช่องอันพ่ออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชค
พ่ออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชค
ติดตามเด้อค่ะกดติดตามเบิ่งค่ะช่องน้อยๆค่ะ
ฝากติดตามนี่จ้ะเด้อฝากเนี่ยจ้ะช่องน้อยๆช่องอีหยังพ่ออุทิศช่อง
หัวก็เกิดหัวก็เกิดช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชค
เมื่อวานเจ้าตั้งชื่อให้ช่องเจ้าไม่แม่นบ่พ่ออุทิศ
โอ้ช่องอันช่องถือเลขแม่ว่าผิด
ช่องถึกเลข
เอาว่าไหมว่าให้ท่านผู้
ช่องถือเลข
อ๋อ
ชมฟังแหน่
ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชคแล้วก็ถือเลขครับช่องถือเลขครับช่องนี้ครับ
โอ้ค่ะค่ะ
ผู้ใดติดตามเฮงๆทุกคนเด้อ
เออคือ
แห้ง
จ้ะเด้
คือแต่งไม่แล้ว
แห้ง
อ
สิเป็นช่องถือเลขแล้ว
อันนี้เพิ่นคิดออกมาเองแม่พิมพ์บ่ได้คิดนำเพิ่นดอกจังว่าให้เพิ่นเว้าย้ำให้ฟังเด้อจ้ะช่องถือเลขมันบ่
ช่องถือเลขช่อง
ช่องถือเลข
จ้ะโอเคเนาะจ้ะเนาะ
ผู้ได้เบิ่งก็คือถือนะว่าง่ายๆเออ
ผู้ใดเบิ่งช่องนี้ก็ถือ
ผู้ใดเบิ่งก็ขอให้มีโชคนำกันเด้อจ้ะเด้
เลขหยังล่ะบัดนี้ ช่องเนี้ย
อ
ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์พ่อแม่เออพิมพ์
บ่แม่นอ๋อเขาต้องพิมพ์เข้าไปบ่
จ้าพิมพ์เข้าไปจ้า
เราพิมพ์เข้าไปใน YouTube มันก็จะขึ้นจะกับเบิ่ง
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจะให้เบอร์
เดี๋ยว
อ๋อ
โทรใหม่ให้แม่เทียนแล้วบ่ทันมีเบอร์โทรเขาอุทิศ
บ่แล้วมีแต่อันเก่า
พอดีละมือนี่อัน
มื้อนี้มื้อวันที่ 9 แม่นบ่แอม
มือดี ที่เก่ามือดีเลยเห็น
จ้ะ
มื้อดีแล้วจ้ะ
บ่
มือดีเลยเนาะมาถึง
เห็นบ่มื้อด
เมื่อ
มือีดีเด้อค่ะ
มื้อดีแล้วจ้ะมื้อนี้
มือก็จะว่าเงินสิเข้ารอบสองได้
แม่นบ่จ้ะ
อืมเกษตรกร
เมื่อเงินอันนั้นเงินประกัน
จ้ะ
เงินประกันได้เข้า
อืม
วันที่เก่า
เพราะว่าเขา รอบใหม่วันที่เก้าว่าซั่น
เอาก็จะขายของดีแล้วเนาะ
เนาะ
คันพี่น้องเพิ่นได้เงิน
ขายของจุดบินเลย
ขายดีโลดเฮงๆรวยๆ
ขายเงินเราได้เงินดีได้ขาย
จ้
เด้อ
ดีแล้วผู้ใดก็จะซื้อไปสู้ลูกกิน
าสมพรปากจ้ะ จ้ะ
หนาวหนาว
อากาศก็หนาวๆกินอุ่นๆ
ได้เงิน
แม่นจ้ะอากาศดีขายเดี๋ยวนี้ก็
เนาะเนื้อย่าง
พออุทิศกับผมมีหยังไงดอกก็มีแต่ทอนี่ล่ะแนวฝาก
ขายดีอยู่จ้ะ
นี่แหละค่ะนี่ค่ะแนวฝากท่านผู้ชมค่ะพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ให้
ของฝากมีซ้ำนี่ล่ะครับของฝากมีซ้ำนี่ล่ะ
โศกมันมาน้ำกันเด้อค่ะงวดนี้
เสื้อแต่ว่าอันนี้คนบ่มักดอกนี่เลขนี่บ่มักคนบ่มักนี่คนบ่มักแต่ว่าบ่อุทิศจัดแล้ว
มันก็สวยอยู่เด้มันก็สวยอยู่เด้
แต่พ่ออุทิศจัดหนักแล้วเด้อค่ะ
จัดหนักแล้วแต่ว่าพูดถึง
แต่ว่าเจ้าใดก็ติดศูนย์ในหมดนะ
อ่า
แม่นบ่จ้ะ
เลย
ศูนย์มาแม่นบ่
งวดนี้เจ้าใดก็บอกติดศูนย์
จ้ะ เบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะ
074
งามอยู่ค่ะ
ถ้าสั่นเก่าซ้ำนี่ก็เนอกมือนี่เนาะซ้ำนี่ก็เนาะ
ซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะจำได้ค่ะ
ครับยังไงก็
จ้า
ฝากในเด้อจ้าเด้อครับ
แม่เกดพา
คร
สวัสดีค่
โชค
ับสวัส
ะ
พ่ออุทิศแม่พิมพ์เนาะจ้ะเนาะจ้ะ
ดีครับ